นะคะ อันนี้แอดจะสรุปแบบนี้ให้นะคะสำหรับใครที่อยู่ในกลุ่มของแอด อันนี้แอดเอามาแจกทุกคนใน YouTube นะคะ เพราะว่าแอดทำลงให้ทุกคนไม่ทันนะคะ เนื่องจากมีภารกิจมากมายนะคะ อันนี้ก็คือแอดจะลงสรุปให้ทุกคนเลยนะคะ ใครชอบตัวไหนก็ค่อยตามนะคะ เลือกเอานะคะ เอาที่ตัวเองชอบนะคะ ในนี้ก็จะมีทั้งเด่นบนเด่นล่างเลยนะคะ ในชุดนี้เลยนะคะ เม็ดเดียวแอดให้ที่ 76 วิ่งรูดที่ 5 และ 0 นะคะ เด่นก็จะมี 53 54 56 58 59 นะคะ 71 72 74 78 04 06 07 08 09 อันนี้แล้วแต่ทุกคนชอบตัวไหนนะคะ มีสิทธิ์มาได้ทั้งบนแล้วก็ล่างนะคะ ในชุด 3 ตัวอันนี้ก็คือชุด 978 971 972 753 765 158 นะคะ ตัวเด่นในชุดตารางก็จะมี 7 6 5 1 9 8 นะคะ สามารถจับวินกันได้แล้วแต่ทุกคนชอบนะคะ ในส่วนตัวแอดก็จะจับให้ในชุดเด่นนี่ตรงนี้นะคะ เม็ดเดียวที่ 76 นะคะ ตัววิ่งรูดก็อย่าลืมนะคะ ที่แอดวงกลมแดงๆไว้ อันนี้ก็มีสิทธิ์ที่จะมานะคะ คือ 05 นะคะ ต่อไปล่างของแอดนะคะ ในวันที่ 30 ธันวาคม 65 ชุดนี้นะคะ ทั้งหมดทุกชุดที่แอดเอาให้ดูตอนนี้แอดลงให้ในกลุ่มไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นคนที่เป็นสมาชิกของแอดนะคะ แอดก็จะแจกไปนะคะ แต่อันนี้แอดลงให้ฟรี เพราะว่าแอดลงให้ทุกคนสรุปไม่ทันนะคะ แอดก็เลยเอาตัวสรุปของแอดมาให้ทุกคนดูเลยนะคะ ในชุดวินนะคะสำหรับล่างก็จะเป็น 095286 นะคะ วิ่งรูดที่ 09 นะคะ ในวงกลมก็จะเป็น 09 ก็สามารถมาได้นะคะ เด่นสุดคือ 09 05 06 08 04 07 0 95 96 98 97 นะคะ รองที่ 52 51 53 54 นะคะ ตัวนั้นก็คือตัวรองมาอีก ใครชอบตัวไหนก็สามารถดูได้ ใครชอบที่ 0 ก็ดูที่ตรงที่มีเลข 0 นะคะ ใครชอบ 9 ก็ดูตรงที่มีเลข 9 แล้วแต่ว่าใครมีเด่นล่างในใจอยู่แล้วสามารถมาดูในชุดนี้ได้นะคะ อย่าลืมกลับเลขด้วยนะคะ ต่อมานะคะก็จะเป็นเด่นบน เด่นบนแอดนะคะ วันที่ 30 ธันวาคมนะคะ แอดก็ให้วิ่งรูดไปที่ 5 แล้วก็ 7 วินอยู่ที่ 5 7 3 6 4 9 นะคะ กันนะคะก็จะมี 80 อันนี้คือชุดนี้ก็จะมี 8 ตัวเลยนะคะ แต่ 8 ตัวมีสิทธิ์มา 3 ตัวนะคะ แต่ว่าถ้าใครชอบวิน 6 ตัวก็ได้ แต่อันนี้แอดวินมาตามสูตรนะคะ คือ 8 ตัวนะคะ ใครจะตัดเอาแค่ 6 หรือ 7 ตัวก็ได้นะคะ วิ่งรูดที่ 5 และ 7 ใน 57 ก็จะมีวงกลมสีแดง อันนี้ก็มีสิทธิ์ที่จะมาได้นะคะ เด่นสุดก็คือ 53 56 54 59 58 50 76 74 78 71 72 รองที่ 36 38 30 31 32 69 68 62 นะคะ จากนั้นแล้วแต่ทุกคนจะชอบตัวไหน ถ้าชอบ 5 ก็ดูตรงที่มีเลข 5 นะคะ ชอบเลข 7 ก็ดูตรงที่มีเลข 7 อันนี้ก็คือสำหรับเด่นบนของแอดนะคะ ต่อไป3ตัวบนนะคะ30ธันวาคม65อันนี้แอดให้3ตัวบนไป33ชุดนะคะอันนี้ยังไม่ตัดนะคะแต่ถ้าตัดแอดลงให้ทุกคนไม่ทันนะคะเดี๋ยวมันจะมีตัวตัดอีกนะคะแต่ว่าแอดให้ทุกคนดูเป็นตัวอย่างนะคะก็ประมาณนี้33ชุดแต่ละงวดมันไม่มีมันก็ไม่เท่ากันนะคะว่าแต่ละงวดจะมีกี่ชุดนะคะสำหรับงวดนี้ได้33ชุดนะคะทุกคน ก็ไม่รู้ว่าจะเข้าในนี้ไหมเป็นคู่โต๊ดได้นะคะ ไม่ฟันธงว่าเป็น3ตัวตรงนะคะอาจจะเป็นโต๊ดถ้าสมมติว่า753อาจจะเป็น735นะคะแต่ว่าหลักร้อยนี่ก็คือยืนพื้นนะคะทุกคน อันนี้คือ30ธันวาคมที่แอดลงไปให้ในกลุ่มสำหรับใครที่อยากเป็นสมาชิกนะคะ สำหรับใครที่อยากเป็นสมาชิกแอดจะลง แอดไลน์ไว้ที่ใต้คอมเมนต์นะคะเพราะว่าในนี้มันลงไม่ได้นะคะทุกคน ต่อไปนะคะแอดจะให้ดูย้อนงวดไป1งวดนะคะก็คืองวดวันที่16ธันวาคมนะคะแอดให้เม็ดเดียวที่63นะคะในตารางก็คือให้4 9 2 7 6 3นะคะก็มาที่93นะคะทุกคน วิ่งรูดที่9นะคะสำหรับบนนะวิ่งรูดที่9เด่นที่98 92 97 90 93ก็มาที่93ตรงๆเลยนะคะ94 68 64 67 65นะคะแล้วก็แอดก็ให้3ตัวไปประมาณนี้นะคะอีกชุดหนึ่งที่แอดลงให้ใน YouTube นะคะลงเป็นคลิปให้นะคะแอดให้ไปที่693นะคะจริงๆแอดก็มี093อยู่แล้วแต่ว่าแอดตัดทิ้งนะคะเพราะแอดไม่ชอบแต่งวดนี้ก็ลองให้ทุกคนดูเอาเองนะคะว่าจะได้ตัวไหนอันนี้ก็คือล่างนะคะแอดตัดแต้มผิดนะคะก็ทำให้เรา ล่างเราหลุดไปนะคะอันนี้งวดนี้ก็ต้องขออภัยในสำหรับล่างด้วยนะคะสำหรับคน สูตรพวกนี้แอดลงให้ในกลุ่มนะคะตั้งแต่วันที่16แอดก็ลงไปให้แล้วอันนี้เอามาให้ดูเป็นตัวอย่างนะคะแล้วก็ต่อมานะคะ อันนี้ก็คือ รัฐบาลไทยบนนะคะสำหรับงวดนี้ก็เป็นงวดวันที่16ธันวาคม65นะคะรูดวิ่งแอดให้9และ8นะคะ บนมันออกที่93เห็นไหมคะก็มี93ตรงๆในตัวสีแดงก็คือเด่นสุดนะคะรองที่27 25 20 21 24 75 76 70 74นะคะก็จะเป็นชุดประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็คือแอดจะลงให้นะคะเพราะว่าแอดลงคลิปไม่ทันสำหรับใคร ที่อยากเข้ากลุ่มหรือว่าอยากจะเป็นสมาชิกนะคะจะได้ชุดแบบนี้เลยนะคะงวดหน้าแอดอาจจะไม่ได้ลงให้ตรงนี้นะคะเพราะว่า งวดนี้คือมันเป็นท้ายปีแอดก็เลยลงให้ทุกคนฟรีๆนะคะแต่ว่าถ้าใครที่อยากจะเข้ากลุ่มนะคะแอดจะ มีลิงก์อยู่ข้างล่างนะคะสามารถกดเข้าไปสมัครได้นะคะหลังจากนั้นทุกคนก็จะได้รับชุดแบบนี้1ปีเต็มๆนะคะตั้งแต่งวดวันที่16มกราคมจนถึงสิ้นปีเลยนะคะทุกคนก็คือตลอด1ปีนะคะแล้วก็จะได้เข้ากลุ่มฟรีตลอดชีพนะคะทุกคนก็ประมาณนี้สำหรับงวดนี้ให้ทุกคนดูนะคะอันนี้ก็คือ อันนี้ชุดใบสรุปนะคะอันนี้ก็คือชุดล่าง ชุดล่างให้ทุกคนดูก่อนนะคะแคปไว้ได้เลยนะคะอันนี้คือชุดบนนะคะชุดบนงวดที่แล้วก็แตกไปตรงๆนะคะชุดนี้ก็ให้ทุกคนดูอันนี้คือชุด3ตัวบนนะคะทุกคน สามารถดูได้นะคะใครชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านได้เลยนะคะถูกผิดก็ ต้องขออภัยทุกคนด้วยนะคะแอดก็ไม่รู้ว่าเลขจะออกอะไรนะคะเพราะว่า มันก็ยังไม่ถึงนะคะ งวดก็คือจะออกวันพรุ่งนี้นะคะวันที่30ธันวาคมวันนี้วันที่29นะคะแอดก็จะลงให้นะคะสำหรับใครที่เข้ามาดูใหม่แอดก็ขอฝากช่องนี้ไว้ด้วยนะคะช่องคำนวณแนวทางพารวยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะคลิปนี้ก็ขอให้ทุกคนรวยๆปังๆต้อนรับปีใหม่กันทุกคนค่ะสวัสดีค่ะ